เอาเลย
ผู้ค้าก็เอานี่แหละซุปมะเขือก่อนเลยค่ะ บ่ได้กินดีเด้เอา ผักใส่พี่น้อง คนมันดำแม่สมต้องหายอดมะระ เข้ากันแฮง เข้ากันคัก
อืมเอากิน
ซุปมะเขือ
เอาเนาะ
สูตรเอาเลย
จอมกัน
สูตรเลยค่ะ ได้หลาย
ปวดปากเพราะว่า กินเลยพี่น้องนะฮะ
ซุปมะเขือกับยอดมะระเนี่ยถือกันแฮง
ซุปอ่อม
อ่อมเป็นจั่งใด
ครับ โอ้ยเตาร้อนพี่น้อง อืม
อืม
ครับ
คือแซ่บแท้
แซ่บกินได้หลาย
ซุปน่าจะแซ่บ
เป็นไง
กินข้าวน้อยๆก่อน ช่วงนี้กวางตุ้งดอก เอามาอ่อม มาอ่อมแซ่บเด้อพี่น้อง ลองไปเบิ่งเด้อ พี่น้องมีหยังกินเนาะ ไข่นี่ โอ้ เข้ากันคัก เพราะว่าซุปมะเขือ เพราะว่าซุป ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเด้อพี่น้อง
มาทุกท่านทุกคน กินข้าวนำกัน
มา
กินข้าวนำกัน แซ่บ แซ่บเลยพี่น้อง มา <laughs> สุดยอด สุดยอดอีหลีนี่ สุดยอดอีหลี
คุณแม่ก็สิเข้าใจว่ากินได้แต่กับก้อยบ่แม่นเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้ซุปมะเขือนี่โอ้เข้ากันอีหลี
อิหยังกินกับก้อย
นี่
ไว้พากินกับก้อย
ยอดมะระ
ใส่ขัวปลาไหลพี่น้อง มามามาพี่น้องมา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  แซ่บบ่ครับ พี่น้องหาใส่เบิด
อ่อมผักบุ้งแซ่บ
เอาพี่น้อง YouTube ลำลาพระจากครับ